พี่ถ้าทำไซส์เล็กพี่ก็จะไม่พอ
นี้ใบสวยนะคะเนี่ย อันนี้ต้นอัญมณีสีขาวนะ อันนี้ไซส์นี้ ร้อยยี่สิบบาท นี่ส่วนนี้อัญมณีสีแดง <laughs> อันนู้นขาวนี่แดงนะ ไซส์นี้ร้อยหนึ่ง ใบน่ารัก สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็พามาดูที่หมู่บ้านไม้ดอกไม้ประดับนะคะ อยู่ที่คลองสิบห้าอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมีต้นอะไรมาให้ดูกันบ้างนะ ตามไปดูในคลิปเลย อันนี้ต้นเดลีจักรพรรดิค่ะ ไซส์ค่อนข้างใหญ่นะ ร้อยห้าสิบบาท นี่เราจะพยายามดูราคาให้ได้มากที่สุดเนาะ เพราะว่า จากคลิปที่แล้วมีแต่คนถามว่าอันนู้นราคาเท่าไหร่อะไรอย่างงี้นะ อันนี้ชื่อต้นสยามออร่านะคะ หรือแสงเงินแสงทองนะแปดสิบบาท ต้นนี้ใหญ่อยู่เหมือนกันนะเนี่ย แปดสิบบาทเอง นี่หมากผู้หมากเมีย แปดสิบบาท ไซส์ใหญ่อยู่ ไซส์ใหญ่อยู่ อันนี้ราชินีเงินเนาะ แปดสิบบาท ไซส์ใหญ่อยู่เหมือนกัน คุ้มอะ ถ้าซื้อคุ้มมากเลย ต้นใหญ่เนี่ย เดี๋ยว ใหญ่มาก อืม อันนี้ดูใบเก๋เนาะ ชื่อต้นอะไร Coffee Cup เหรอ ใบเก๋นะ ก็ทรงตรงขึ้นมา ตัวนี้ Black Magic คล้ายๆกัน นี่ซานาดูนะ ร้อยห้าสิบบาท ร้านนี้ถ้าใครสนใจนะคะ ชื่อร้านสวนป้าอินนะคะ อันนี้หมักคู่หมักเมียช้างแดงนะ ไซส์ใหญ่เหมือนกัน ร้อยห้าสิบบาท กระถางใหญ่นะ ถางใหญ่ ขี้ปลาวาฬ ร้อยห้าสิบ
จะได้ไม่ต้องรอนานเนาะ
เงาะถอดรูป
โอเคจ้าขอบคุณมากเลยค่ะพี่
ต้นนี้ห้าสิบบาทเองอะ
จ้าสวัสดีจ้า
เสน่ห์จันโกเมน ร้อยยี่สิบ เสริมบารมี แปดสิบ สามร้อย อันนี้สามร้อย <laughs> กระท่อมก้านขาว ต้นนี้น่าสนใจมากเลยนะคะ ชื่อต้น <laughs> อ่านว่า
ต้นละพันห้า
พันห้า
อ่านอื่นอย่างอย่างอื่นอ่านไม่ออกอ่านออกคำเดียวพันห้า
อ่านไม่ออกอ่านออกพันห้า คือใบอ่ะมันค่อนข้างเก๋แล้วก็เขาทำเป็นไม้เลื้อยขึ้นไปเนาะ
ซินดาซัส อากิเลอัส ชื่อทางวิทยาศาสตร์เขาไงแต่ชื่อชื่อสามัญเขาไม่รู้อะไร
อืม
ชื่อสะ อะไรนะคะ หัวใจแม่ แนบ
หัวใจแนบ
แนบคือแนบกับต้นอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
หัวชื่อสามัญเขา
โตช้าไหมพี่อย่างงี้ อ๋อ ใช่ คือใบค่อนข้างเก๋มาก
จอดรถไว้ไหนนะอูด
เยอะอะเศรษฐีเรือนทองแปดสิบบาทเอง อืมอันนี้ใบสวยใบสวยกระถางไซส์ใหญ่ เกล็ดมรกตนะแปดสิบบาท เฮ้ยน่าสนใจเว้ยอันนี้ โลมะละกอนะสี่ร้อยห้าสิบกระถางใหญ่มาก มอนสเตอร่าไซส์ใหญ่ ตัวนี้พันห้านะอันนี้ไซส์ใหญ่
ย้ายบ้าน
ของพี่มีขายตลอดไม่ต้องกลัว
ตัวนี้มอนสเตอร่านะคะไซส์ไม่ใหญ่มากใบประมาณคืบหนึ่ง ร้อยเดียว ต้นนี้นี่มันใบสวยจริงๆเลย Starlight สองร้อยห้าสิบบาท ไซส์กำลังดีเลยอ่ะแบบ ใบแบบ สบายตามากเลยมองแล้วสบายตามาก น่ารักจังเลยต้นนี้ชื่อสายใยรัก ชื่อจริงๆหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่เขาเขียนว่าสายใยรักร้อยห้าสิบบาท กระถางไซส์เล็ก น่ารักมากเลยใบเขียวขาว แล้วก็หลังใบเป็นสีม่วงนะ ต้นนี้อันนี้ใบใบค่อนข้างเก๋นะอันนี้ ตัวนี้ชื่อบีโกเนียเนาะ ร้อยยี่สิบบาทใบเก๋มาก ตอนนี้เรายังอยู่ที่สวนป้าอินอยู่นะคะ ดูเจ้าใบนี่ดูเท่ๆนะ ดูดุดัน ชื่อดากอนซิลเวอร์นะคะไซส์นูนพันห้านะ ไซส์เล็กนี่สี่ร้อย ใบเท่มาก อันนี้หลังใบมันนะนี่หลังใบมันนะ แก้วสารพัดนึก สวยจังเลยอะใบ แล้วอยู่เป็นพุ่มๆนะ ลายตาดิ หน้าวัวจ้า ตัวนี้ก็ใบสวยดีเนาะ ถ้าวางเรียงๆกันเนี่ยสวยมากเลย คลัมคิมสัน คลัมคิมสันนะ ไซส์นี้ร้อยสองร้อยห้าสิบ ต้นเวฟนะ ใบออกตลอดไหมคะพี่แบบนี้
ปีดอกออกทั้งปี
อ๋อ ดอกออกแค่ต้นปี
ทั้งปี
ทั้งปี ดอกออกทั้งปี
นี่ไงดอกตูมๆแล้วนี่
อ่า น่ารักดีอะ
เว็บจิ๋ว
แบบนี้เท่าไหร่คะพี่
ร้อยหนึ่ง
โอ้ ร้านนี้ไม่แพงนะเนี่ย <laughs> ไม่แพงนะคะ ถ้ามา ถ้ามาคลองสิบห้านะ หมู่บ้านไม้ดอกไม้ประดับนะ ชื่อร้านชัยสะอิงนะคะ ป้านี้ต้นอะไร เปปเปอร์โรเมียไหมคะ
เปปเปอร์
เท่าไหร่อะอย่างนี้
ร้อยหนึ่งจ้ะ
ร้อยหนึ่ง ใช่ไหม เปปเปอร์เนอะ
เปปเปอร์จ้ะ
เออ ใช่เนี่ยเนี่ยเอาไหม
อันนี้ซ้อนแบบไหนซ้อนธรรมดา
ซ้อนหอมเลยจ้ะ
ตอนหอมเอา
อันนู้นก็เหมือนกับเป็นนั้นไม่สวย
เอาป้าเวลามะลิหนอนกินทำไงอะคะ
เขาก็ฉีดยาฆ่าแมลงกันนะ
สอนหนูหน่อยนะ หนูเอาไปปลูกตายตลอดเลย
ตัดยิ่งตัดก็ยิ่งแตกอ่ะ
อืม
แต่หน้านี้แมลงชอบ เอากินหมดเลย
หน้าหน้าอะไรหน้าฤดูหนาวเนี่ยเหรอ หรือว่าหนาวออกฝน
หน้านี้หน้านี้
ฝนออกหนาว
ใบเป็นหนอนหมด
นี่เรามาช่วงเดือนธันวานะคะ
เมื่อเช้าเห็นแมลงตัวหนึ่งอยู่ตรงต้นมะลิ ต้นไหนสวยๆป่ะ ใกล้ออกดอกนี่มันแตกใหม่ใกล้ออกดอก
ถามวิธีการดูแลป้าด้วยแอ๊ก
ดอกใหญ่ดอกหอมอันนี้
ยิงทอนเก้าร้อย
ดูแลไงซื้อไปเดี๋ยวตายอีก
วันละครั้ง
ตอนเช้าเหรอ
แล้วแต่สะดวก
อ๋อเราต้องโดนแดดไหมคะ
เป็นไม้แดด
หนูแดดไม่ค่อยมีอะอยู่หลังห้องคอนโด
อันนี้ชื่อสวนชัยสะอิ่งนะคะ ร้านที่เรากำลังดูอยู่เลย
โอ้ยอยากมีอย่างเงี้ย
สวนชัยสะอิ่งนะ
เยอะๆชอบแต่ไม่มีที่
นะพี่ แดดน้ำยังไงคะ
ล่มล่มลำไร
ลมลมลำไรเหรอ
แดดมากก็ ไม่สวยอย่างเงี้ยสวย
อืม ค่ะ แล้วอันนี้ชื่อต้นอะไรเนี่ย
เขาเรียกว่าน้ำก็เรียกนะ
ว่านน้ำ ว่านน้ำมันก็เรียกตามเขา หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เขาไปกินต้มกินน้ำอะไรกัน
นะ
โรคไตอะไรก็นั่น
อ๋อเหรอ เหมือนก็เอาไปต้มกินพวกเป็นโรคไตอย่างเงี้ยเหรอ
เห็นเขาว่ากัน
อ๋อ เห็นเขาว่ากันเนาะ
อันนี้ไม่มีดินเลยเหรอ
ริบบิ้นเขียวเหรอเขาเรียกริบบิ้นอะไร
ริบบิ้นสีทองกับริบบิ้นชาลี
ชาลีอยู่นู่นสีชมพู อันนี้ริบบิ้นทอง
อ๋อเอาไปเลี้ยงไม่เลี้ยงยากจังเลยอ่ะเคยเอาไปเลี้ยงแล้วก็ไม่รอด
นี่มันคือเดฟอะเอ้ยมันคือ
สีทองจ้ะ
ที่ต้นเท่าไหร่สีทอง
ตรงโน้นน่ะถูก
น่ารักอะ
ตรงโน้นถูกกว่าที่แพงหน่อย
เท่าไหร่สีทอง
อันนี้เจ็ดสิบจ้ะ
โอ้ยนี่แพงเท่าไหร่ว่า
อันโน้นร้อยหนึ่ง อันโน้นกระถางใหญ่ไง
วันนี้เราวันนี้เราดูอยู่ร้านชัยสะอิงนะคะถ้าใครสนใจก็
ถ้ามันถ้ามัน
มาได้
สีมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดไหมคะ
จ้าสีเนี้ย
ต้องโดนแดดเหรอ
โดนแดด
แดดจัดเหรอคะ
แดดจัดแล้วจะเป็นสีแดงเลยตอนนี้เนี่ย
อ๋อแล้วมันจะทองตอนไหนอะ
อืม
ก็เนี่ยเรียกสีทอง
อ๋อไม่เอาคือมันคือมันแตกมาคือมันทองใช่ไหม
สีเหลืองสีทองเลยจ้ะ
อ๋อ
อืมสีทองนะสีทองอย่างที่เขาบอก
นี่ชาลีแล้วอ่ะนี่ชาลีเหี่ยวแล้วว่า
อันนี้จะไปเปลี่ยนใหม่นะยังไม่ได้เปลี่ยน
อันนี้ต้นอะไรจ๊ะ
อันนี้ริบบิ้นไหม
ริบบิ้นเขียว
ริบบิ้นเขียวโอ้ยเขียวทองชมพูเอาทั้งหมดเลยไหม
อ๋อเหรอ นี่ริบบิ้นเขียวอุ้มทำไมมันน่ารักจังเลยวะ
สวยเนาะ
ดูดิดูดูปลายปลายมันอะ
มันกระดกมันจะคล้ายๆเกล็ดอะ
ปลายปลายมัน เป็นเกลียวเกลียวอะเป็นเป็นช่อเหรอจะใช้คำว่าอะไรดี
คล้ายๆเกล็ดปลาหมอแต่ว่ามันไม่เหมือนเกล็ดปลาหมอมันจะอีกแบบมันไม่ฟูอย่างเงี้ย
โอ้ทำไมเราเอาไปเลี้ยงแล้วมัน มันเลี้ยงยากเหมือนกันนะ เมื่อกี้อะไรนะชอบแดดเหรอ
อันนี้ต้นไม้แดด
อืม
ไม้แดดต้นไม้น้ำเยอะไหมป้า
ไซส์นี้เท่าไหร่อะคะ
ร้อยหนึ่งจ้ะ
ไซส์นี้ก็ร้อยหนึ่ง
นี่ร้อยเดียว
อืม
ข้างหลังห้องหนูนกเยอะ
ฟูเป็นเอฟโฟอะไร
แม่มันมาทำรังไอ้ตัวนั้น
นะคะ
ต้นมันใหญ่กว่านี้ มันมาทำเอาเป็นรัง
เนี่ยเหรอริบบิ้นนี่ก็ร้อยหนึ่ง
ซื้อไม่สองร้อยบาท
นี่กระถางไม่ไม่ใหญ่มากเนาะ อืม ป้านี่ต้นอะไรอะคะ
นี่เขาเรียกอะไรบันไดเศรษฐี
อ๋อนี่ไงมันออกทองจริงๆด้วยนะ
บันไดเศรษฐี
อยาก เอาจ่ายตังค์เขาก่อนต้นไม้ที่ต้นอะไรนะ
ต้นนี้สวยดีนะ บันไดเศรษฐีไม่รู้เลี้ยงยากเปล่า
อ๋อ
เขาชอบน้ำแดดไงคะแบบนี้
แดดก็ได้แดดก็เหลืองอะไรแบบนี้
อ๋อถ้าอยู่ในร่มจะเขียว
อืม
ประเภทเดียวกับเดฟอะ
ถ้าอยู่กับแดดจะเหลืองถ้าอยู่ในร่มจะเขียว
เดฟเดฟโดนแดดแดง
น่าสนใจนะ
เข้าร่มเขียว มีดอกไหมคะ ไม่มี ที่ว่าเราต้อง
และไซส์นี้กี่บาทอะป่ะ ร้อยหนึ่งหมดเลย ร้านนี้ต้นไม้ไม่แพงค่ะ ใหญ่นะเนี่ย
สำหรับคลิปนี้ก็คงจะเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ แล้วมาดูกันว่าคลิปหน้าเราจะพาไปดูอะไรกัน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ